โอเคครับพี่ชายเริ่มแผนการได้ มา
Okay.
ใช่ใช่ใช่
พี่อาร์เคของเราจะเป็นไงพี่ต้องเกิดนะแค่นั้นแหละ
มามา
เฮ้ยไอ้นี่อีกแล้วเหรอห้องเดิมมะเนี่ย
อืมเอาเฮ้ยอันนี้เป็นห้องที่สองครับทุกคนครับมาดูกัน
เฮ้ยเฮ้ยหมวก F พี่หมวก F หมวก F หมวก F
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็วพี่มานี่เธอเขาที่ต้องเกิดแค่นั้นแหละมาพี่แอคเลยแอคเลย แอคใส่หมวก F เลยแอคใส่หมวก F เลย
เราไม่ปักธงก็มีสปอร์ตครับนี่อืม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 
เฮ้ยผมผมว่าเขาเขาไปเนี่ยเฮ้ยตามพี่ตามตามเราชอบหาเรื่องกันแล้วอะไรหาเรื่องหาเรื่องมาน้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะมีเบ้ามีเบ้า
ไอ้ก่อนไอ้ก่อน มีเป้ามีเป้าไอ้น้อง
ไอ้
ไอ้ไงมีเป้ามีเป้า มามามาเขาเรียกว่ายั่วโมโหยั่วโมโห
เยโมโหนะครับทุกคนก็คลิปนี้แบบว่าสร้างเพื่อความบันเทิงนะครับเอ้ยเพื่อความบันเทิงครับมาดูอย่าอย่าแบบ
เฮ้ยอย่า
อย่าไปเครียดนะครับคลิปนี้นะผมเออเป็นความบันเทิงนะครับทุกคน
อย่าคิดคิดมากนะอย่าคิดมาก มีเป้ามีเป้าแค่นั้นแหละ
เจ คลิปนี้อาจจะลงที่ช่องน้องอารุณนะครับคุณดู
ลงช่องพี่แหละ
เจ
ดีดีดีมาดิ
เอาวะ แอกว่ะเจเจอุ้ยอุ้ยปักธงปักธงปักธง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องให้เขาขึ้นก่อนตอนนี้เขายังใจเย็นอยู่เฮ้ยไก่เฮ้ยไก่
เจ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงแรงไอ้น้องแรงแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนนะว่าแรงนะพี่
อุ้ยตาไก่อ่ะอุ้ย คือผมต้องขอโทษนะครับสำหรับน้องคนที่ใส่หมวกเอฟนะครับเพราะว่าคลิปนี้ทำ
แรงแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเย้
เจ
แรงอะไรครับน้องนี่ครับน้องไอ้โทษที
เจ ปักธงแม่งเลย
โทษทีครับน้อง <laughs> ขับไปน้องขับเหรอขับเหรอ
มึงขำอะไรวะกูตัดจริงขำอะไรวะน้องชาย
ขับเหรอ ขับอะไรครับน้อง มันมันคิดว่าสคริปต์เปล่าเนี่ย
ปัก ปักธงเฮ้ยทำไมปักธงมันไม่ไม่แรงเหมือนเมื่อก่อนเลยวะเฮ้ย
เออใช่แต่ก่อนมันแรงมากเดี๋ยวนี้มันสคริปต์เยอะไง
แอมแอม
เฮ้ยมาดิ
ไม่ไม่สสคริปต์มันตั้งมาได้มันมันจะปักค้างไม่ได้
ใช่ใช่ ปักรูปโอ้โหเก
ปักธง ปักิ
นปักรูปเธอดินี่ครับผมน้องชาย
ปักอะไรนะ เจ
ปัก็รูปเหรอปักรูปเหรอปักรูปเหรออันนี้ปักใส่หน้าแม่งเลยไม่เยี่ยว
ด เฮ้ย
เต็งมันน้อง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ห้องที่สองแล้วครับอ้าวพี่อาเคไหนเขาเนี่ยพี่เขาอยู่ใส่ป่ะอยู่ใส่พี่
อ่าสวัสดี
<laughs> เฮ้ยคนนี้เป็นไรอ่ะพี่เขาคนนี้เขาเป็นอะไรไม่รู้อ่ะดีเขาดีเขาแล้วด้วยเขาจะทำยังไงนะทุกคนจะต่อแล้วเปล่าจ้าเอ้ยรักรักผมไหมเออแบบแบบนี้เลยจะงงเขางงแน่นอนเนาะเฮ้ยไอ้เหี้ยมันใครวะในโรคจิตเปล่าวะ อ่ะงงเลยผมว่าละ
งงด้วยว่าใครวะไอ้เหี้ย
เอาเชี่ยหาย <laughs> อุ้ยหาย ออกกันเขา มามาคนนี้คนนี้
แล้วมึงแต่งตัวผู้หญิงมาทำเพื่อ
<laughs> เฮ้ยดีเขา เฮ้ยเป็นไรเป็นไรเขาเป็นไรร้องไอ้นี่ได้เลยถอยไปน้องอยู่ห่างๆแฟนผม
เกิน ปัญญา
ไปไป
อะไร
เอาพี่เริ่ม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 แผนปฏิบัติงานได้
Okay.
เอเคปะ
เจ็ด
เขาตึง แย่งแฟนเขาเป็นอาชีพของเรา
เฮ็ด พี่พี่แม็กนะพวก
เย่เด้อ
เจเดอร์เจเดอร์
อืมอืมอืม
เจ
อืม
แบบนี้น่าจะมีสิทธิ์ปักธงได้นะครับแบบนี้
อืม ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยใจมันหัวร้อนก่อนมีปะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ อุ้ยเย็ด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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ เย้ยเสือกอุ้ยอุ้ยแรงแรงอุ้ยแรงแรง
เอ๊ะเอ๊ะเสือก เสือกเข้ามา
แรงแรง นี่นี่มาดิไอ้น้องเฮ้ย
เจ็ดเจ็ด
หัวร้อนก่อนหัวร้อนก่อน
ไอ้จัดไอ้จัด
ไงต่อ
อะไรต่ออุ้ยอุ้ยอะไรต่ออะไรป้าประตู
เฮ้ยแรงแรงแรงเอาสกูไปไปไม่เป็นเลยเกินกันกัน
สุดท้าย เดี๋ยวตัดเดี๋ยวนะตัดที่ตัดไปได้ว่าแบบ สามนาทีเลยเนี่ย
เออว่าว่าว่า ไงต่อเนี่ยผมไม่ปักใจนะแล้วถ้าเกิดเราบอกอย่างนี้ไปเขาปักธงมาเนี่ยผมแบบหงายเงิบไปนะ ไงต่อไอ้นี่มันกวนตีนว่ะ
อุ้ยปั่นจัดปั่นจัดปั่นจัดจัดดิน้องจัดดิแม่งปั่นจัดเลยวะไอ้เหี้ย
ผมอะ ปั่นเหรอปั่นเหรอเนี่ยก็รู้ไว้อยากทำไม ไอ้
อ้ำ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 
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ
เจ๊หรือเปล่าบักทงอ่ะ
โถ่ นี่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 หัวใจหัวใจก่อนนะคนนี้ก่อนคนนี้ก่อนล้างนะครับล้างนะครับเจ๊กให้หาเนี่ยนี่หัวใจก่อนหัวใจก่อน
กูทำอะไรเนี่ยเอาเหี้ยกูทำอะไรเนี่ย
พี่ทำอะไรพี่ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เฮียเออ
เฮ้ย เอาพี่ชายผมไปทำอะไรนะพี่ไปไหน เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ของคนมีคนงอนมีคนงอน เอาพี่ออกมาแล้ว
โอ๊ะ
แฟนเขางององอนงอนโดดเชื่องอนแน่นอนเอาพี่ไปไหนพี่เอา
เอาไป ทำ ทำอะไรเนี่ย
โอ้โหคนดูสรุปก็คือพี่อาร์เคผมตอนนี้คือระบบรวนนะครับทุกคนก็
โอ้
เอาเป็นว่าในคลิปวันนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมส่วนใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับกับการเข้าโซน X Code นะทุกคนแต่ว่าครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะทำให้เอ่อ การที่คู่ครองของคนคนหนึ่งนะครับได้ทำการแตกแยกกันก็วันนี้แหละครับ โอเคครับแล้วก็ยังไงก็ฝากคุณรู้จักกันกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับทุกคนโอเคครับก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับบ๊ายบายแล้วกันดูทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ